สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสามหน่วยในงวดของวันที่ ยี่สิบ นะคะ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆ ก่อนไปรับชมก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกเม้นต์แล้วก็ทุกไลค์ด้วยนะคะ ที่มารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ส่วนท่านใดนะคะ เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะพี่ๆเนาะสำหรับเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่มาติดตามนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ สายรูดวิ่งของเราก็ถือว่ายังเดินต่อเนื่องอยู่นะคะพี่ๆให้เด่นที่สี่กับแปดนะคะเมื่อวาน ส่วนตัวเด่นของเรานะคะ มาทั้งสองตัวเลยนะคะ ตัววิ่งรูดน้องแอดเน้นที่แปดนะคะ ก็สายวิ่งรูดแปดนี้มาเข้ารอบปกตินะคะพี่ๆเลขบนนะคะเข้าแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ มาในชุดนี้นะคะท่านใดที่นำแปดไปรูดวิ่งนะคะ สูตรนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ ยังไม่ได้หลุดนะคะ ก็ถือว่าสูตรยังเดินอยู่เนาะส่วนเด่นที่สี่ของเรานะคะ มาเข้ารอบ วี ไอ พี บนล่างเลยนะคะพี่สองสี่กับสี่ศูนย์นะคะ ท่านใดที่นำสี่ไปรูดวิ่งนะคะ ส่วนในตารางเข้าสี่ศูนย์นะคะ สี่ศูนย์กับเจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดหนึ่งมาในรอบพิเศษ ส่วนรอบอื่นนั้นหลุดไป อ๋อ รอบอื่นเข้าศูนย์แปดนะคะ พี่ๆขออภัยเนาะ ศูนย์แปดนี่มาในรอบปกติเลขบนนะคะ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ตารางก็ถือว่าปังๆเนาะ ก็ของวันนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ โชคดีเฮงๆ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่มาติดตาม ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆปังๆนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบนะคะ แนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆอีกนะคะพี่ๆวันนี้ได้เด่นไปที่สามนะคะ วันนี้ได้เด่นไปที่สามแล้วก็ เด่นที่สามกับ กับสี่นะคะพี่ๆเด่นที่สามกับสี่นะคะ ส่วนตัววิ่งรูดวันนี้เน้นสามนะคะ ท่านใดชอบตามนี้ได้เลยเนาะก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะพี่ๆก็ลองดูนะคะ ถ้าชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะ ส่วนตัวเน้นนะคะน้องแอดก็จะเน้นให้สี่คู่นะคะสำหรับท่านใดที่ งบน้อยนะคะอยากตาม ในสูตรนี้ตัวเน้นๆนะคะก็ลอง เอ่อพิจารณาในตัวเน้นได้นะคะสี่คู่ มีเจ็ดมีเก้านะคะแล้วก็มีห้า มี ศูนย์นะคะพี่ๆเด่นที่สามกับสี่ ตัวเน้นในสูตรนี้นะคะเน้นไปที่ สามเจ็ด สามเก้า สามสี่ แล้วก็สามศูนย์นะคะพี่ๆท่านใดชอบตามนี้ได้เลยนะคะตัวเน้นขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะท่านใดกดไลค์กด แชร์นะคะก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยสวัสดีค่ะ